สวัสดีครับร้านลูกโดด ซาวด์นะครับ ระบบเสียง LDS นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาเบิ่งงานตู้ลำโพงนะครับ ที่ขึ้นอยู่นี่ก็เป็นสูตร M3 นะครับ สูตรของทางร้านเองนะครับ ตัวเล็กสเปคจัดครับ ตัวน้อยๆนะครับ ตู้ที่ใบเล็กมากนะครับ ขนาด 5 ความสูง 52 เซนเองนะครับ ความกว้างก็ 56 นะครับ ลึก 75 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวน้อยมากนะครับ นี่กำลังขึ้นใบที่ 2 นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนี่รอทำสีอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน 12 นิ้วเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็มาเสริมหล่อครับ แต่งเสริมหล่อครับ ใส่ลวดลายเพิ่มเข้าไปอีกครับ ตัวเดิมมันจะเรียบนะครับ เราก็มาเพิ่มเป็นลวดลายไปครับ ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับตู้เสียงกลางตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจตู้ลำโพงนะครับ ก็ทักมาคุยมาถามกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ 090 นะครับ 1295383 นะครับ โรงงานน้อยๆครับ ตัดไม้ด้วยเครื่อง CNC นะครับ ตัดไม้ด้วยเครื่อง CNC นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตู้เบสตัวเล็กนะครับ เริ่มต้นที่ใบละ 2,500 บาทนะครับ งานดิบก็ใบละ 2,000 นะครับ ไม้ 20 มิลครับ หนาๆนะครับ ดูเข้าเหลี่ยมไม้นะครับ ดูความหนาความแน่นของไม้นะครับ หนาๆนะครับ 20 มิลเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ มีหลายสูตรให้เลือกนะครับ BV Turbo นะครับ ตีได้หมดนะครับ J บิน B พันรับทำทั้งหมดนะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับ อยู่ที่เราจะคุยกันนะครับจำนวนกี่ใบกี่ใบนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ